เอาดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีรับสู่ช่อง ZIXKER Channel นะครับถ้าทุกคนดูคลิปนี้ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับทุกคนครับ จาก part ที่แล้วนะครับ ที่เราได้มาบุกโจมตีนะครับ แล้วก็ยึดเมืองนี้ได้เนี่ยที่ฟินแลนด์นะฮะ ตอนนี้เราก็ซ่อมนะครับ อาคารบ้านเรือนในในเมืองอยู่นะ แต่เราก็ต้องเตรียมคนที่จะบุกสวีเดนนะครับ ด้านทางนี้ อ่า นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเนี่ย เราไม่มีกองเรือเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้อง move กองทหารแล้วก็กองเรือของเราเนี่ยลงเรือเลยปึ๊บมา ขึ้นลำเรือ พออย่างนี้ทำได้อะไรก่อน พอ part ที่แล้วนะ โอ้โห กว่าจะลงเรือได้ต้องออกจากเมือง แล้วก็เราจะต้องค่อยลงเรือที่หลังทำสองสามขั้นตอนเสียเวลาเวลาจริงเลยนะครับ อันนั้นควันขึ้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นผมดูก่อน มีอะไรที่เราเราดูแลไม่ทั่วถึงบ้าง อ๋อ นี่ไง เจ็ดร้อยสี่สิบ นะ แล้วก็ทางนี้ อ่า มันมีกองทหารอยู่ แต่จริง หนึ่ง สอง นี่คือปืนใช่ปะอ๋อ เป็นปืนครับทุกคน ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวเราจะ move ทหารปืนใหญ่ออกมาดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวให้ move กลับไปที่เมือง เมืองสต็อกโฮล์มนะครับ โอเค ไปซ่อมหน่อย ไปบำรุงนะครับทหาร
Euer Majestät.
แล้วก็เดี๋ยวให้ spy เราเนี่ยไปที่เมืองหน่อยดีกว่า ไม่ไม่ขึ้นเรือดิไม่ขึ้นเรือ ไปนู่น โอเค
Ändere Position.
ปึ๊บ อันนี้สวีเดน ผมว่าสวีเดนน่าจะมาจัดการกองเรือครับ เดี๋ยวเราไปส่ง ส่งทหารแล้วก่อนครับ อ่า ลงปุ๊บ แล้วก็เดินทัพนะ เดี๋ยวเราจะให้ทหารราบอยู่ในเมืองสักคนหนึ่ง สักกองหนึ่ง ผมก็จะเดินไป มานี่ท่าเรือตรงนี้นี่ หมู่บ้านตรงนี้นี่มา ตึบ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 โอเค เดินมา อ่า นั่นแหละ แล้วก็ เดี๋ยวผมเอากองเรือผมถอยมาก่อน น่าจะอันตราย <laughs> สวีเดนมันเคลื่อนพลมาเนาะนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราต้องเติมคนที่เบอร์ลินหน่อย สองกอง เอ้ย ทหารม้า ทหารม้าหนึ่ง แล้วก็ทหารปืนใหญ่อีกหนึ่ง เบอร์ลินไม่มีอัปเกรดอะไรนะครับ ปึ๊บ ฝั่งทางนี้ ก็ต้องเตรียมคนประมาณนี้แหละ เตรียมป้องกันไว้ เราก็ไม่รู้ว่าโปแลนด์คิดอะไรกับเราหรือเปล่านะ มีการอัปเกรดด้วยนะเนี่ย อ่ะ สร้างรั้วหน่อยแล้วกัน สองพัน โอ้โห โคตรเยอะเลยว่ะ คอต ไม่ใช่ cotton นะ สร้างรั้วอาหารสัตว์ อันนี้ สองพันห้า อืม หลักๆคือสร้างทหารตรงนี้แล้วกันทุกคน แล้วก็ตรงนี้กำลังซ่อมอยู่ เก็บเงินไว้ก่อนนะครับเผื่อได้ทำสงครามเพิ่ม โอเคประมาณนี้นะครับ เรามาดูความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกันดีกว่านะตอนนี้เนี่ยนะครับออสเตรียนะครับรู้สึกแย่กับเราค่อนข้างที่จะค่อนมากและแล้วก็ฝรั่งเศสแย่กับเรามากๆนะครับซึ่งจับมือกับสเปนอยู่ อ่าส่วนออสเตรเลียเนี่ยจับมือกับอังกฤษนะครับหลักๆในทวีปยุโรปเนาะแล้วก็ทำสงครามกับโปแลนด์นะครับแล้วก็ฝรั่งเศสแล้วก็สเปนอยู่เออไอ้นี่นี่มันก็อยู่ใจกลางทวีปทำไมถึงทำสงครามเยอะจังเลย เออผมก็ไม่เข้าใจนะครับ แล้วดูในความสัมพันธ์ของเราบ้างดีกว่าตอนนี้เนี่ยเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับรัสเซียนะเดนมาร์กโปแลนด์แล้วอังกฤษนะครับที่เหลือก็กลางๆไม่ว่าจะเป็นโปแลนด์ แดงเลยคือสวีเดนฝรั่งเศสนะครับแล้วก็โซนทางนู้นทางใต้ๆนู่นนะ ใต้ๆคือทางนี้นี่นี่นี่ นี่ไม่รู้ชื่ออะไรไม่รู้นะไม่รู้ประเทศเหมือนกันโอเคประมาณนี้ทุกคน ไปครับ turn ที่สิบสองกันดีกว่า กองเรือสู้สวีเดนไม่ได้ทำไงดี เราไม่ได้อัปเกรดกองเรือเลยครับ อืม พัฒนาความความถึก อ้าว Call you Alias ช่วยให้มันจะมีช่วยเรากัน อยู่ดีโดนประกาศสงครามครับแต่ว่ารัสเซียรู้สึกจะไม่เข้าร่วมสงครามกับเรานะก็จะมีแค่เดนมาร์กนะครับแล้วก็ฮันนาวอร์ฮันโนเวอร์ เออ อะไรก่อนเกิดอะไรขึ้น หุ้ยออสเตรเลียบุกโปแลนด์เหรอเมื่อกี้เนี้ยเห็นแวบๆ อ่าถ้าอยากจะเข้าถ้าอยากจะให้เราเข้าร่วมสงอ่ะทุย ถ้าอยากจะให้รัสเซียเข้าร่วมสงครามครับเราก็ต้องแลกอ่ามอบเทคโนโลยีให้กับรัสเซียเนาะ โอเคงั้นมาแลกกันดีกว่ารัสเซียได้อะไรดูก่อน อยากได้รู้ว่างั้นเราขอเป็นอันนี้แล้วกัน แลกๆกันโอเคปะ อ่าเอ็กเซปเรียบร้อยรัสเซีย กิ้วกิ้ว ขอบคุณมากเลย ถึงมาเนี่ยเฮ้ยโอ้โหยังจะถึงอีก ไอ้บ้าเอ่ย กองเรือยิ่งมีน้อยๆอยู่ โอ้โหเรียบร้อยสิครับ เกลียดมันจริงๆ <laughs> โอ้โหมันเข้าไปในป้อมเราแล้วครับทุกคน เฮ้ยมันมาว่ะ เกินไป ถ้ามันจะขนาดนั้นแล้วก็ เกินไปละ ผมเปิดเสียงยังวะอ๋อเปิดแล้วนี่หว่าลืม ว่าลืมเปิดเสียง พวกโจรสลัด อ้าวค้างมาแล้วครับทุกคน เออเข้าสู่ฤดูหนาวนะ ดูดีก็เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยผมทิ้งแม่ง <laughs> โอ้ออสเตรียนะครับประกาศสงครามกับเรา อือหือมันชักจะเกินเกินไปจริงๆเกินเบอร์มากๆเราต้องอัปเกรดก่อนครับเกี่ยวกับทางทางการทหารเนาะแล้วก็เดี๋ยวผมว่าจะ เกี่ยวกับกองเรือด้วยครับเฮ้ย นี่ไงความทนทานของกองเรือของเรา อ่าเอาความทนทานก่อนดีกว่า โอเคอย่างน้อยก็กองเรือหน่อยครับเพราะว่าเราแย่มากๆเลยตอนนี้ สู้ใครไม่ได้เลยนะกองทางกองทัพเรือเรา เออแบ่งกันพัฒนาดีกว่าตอนนี้ออสเตรเลียเนี่ยประกาศสงครามกับเรานะครับ แต่เราอยากจะจับมือกับโปแลนด์ว่ะทุกคน เราลองหน่อยไหม โอเคเราได้จับมือกับโปแลนด์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะโดดเข้าสงครามเหมือนกัน แต่คราวนี้เราไม่มีกองเรือเลยเว้ยทุกคน เราสามารถ เอ่อตรงนี้ได้บอกว่า มา โยกทหารมาก่อนตอนนี้ โอเคมันมันถึงแน่เลยว่ะทุกคนโคตรไกล ผมว่าถึงอยู่ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราอัปเกรดโอ้แปดพันจะบ้าเหรอ อ่า ก่อนนั้นก็ต้อง หาลาบแล้วกัน โอ้ยโอ้อัพไปเลยครับสามกองสี่ไปอุ้ยได้เยอะมากเลยนะ เหลือห้าพัน เอา มีอะไรวะเนี่ยเอาเลย
Wie kann ich euch dienen?
สังหารมัน
Spioniere.
เอาไม่ได้จะให้สังหารอ๋อมันไม่มีแม่ทัพครับก็เลยสั่งไม่ได้ โอ้สั่งไม่ได้ครับโอเคไม่เป็นไร เฮ้ยเรา สร้างแม่ทัพก่อน ปึ๊บ ออโต้ได้ปะได้อยู่ ไอ้พวกนี้ไม่เท่าไหร่หรอก เรามีทั้งปืนใหญ่ทหารม้าเรียบร้อยครับ โอเค ไปกลับเข้าเมือง อือ แล้วก็เดี๋ยวทัพเสริมมา สงสัยเราต้องอัปเกรดสต็อกโฮล์มแล้วผมว่านะ จริง ให้เป็นแบบว่าจุดที่เราจะต้อง สร้างรายได้นะประมาณนั้น สองพันห้าอุ้ยพันแปดเองมา อัญมณีจำเป็นจัดอันนี้ด้วยเหรอสองพันสองอุ้ยเอาสิครับ โอ้ยนี่มัน ขุมทรัพย์ชัดๆในประเทศนี้ ดีใจมากๆเลยคิดถูกแล้วที่ได้ ยึดประเทศนี้นะ โอเคเราเติมกำลังคนก่อน เฮ้ยมันจะนี่ดิเดี๋ยวเราจัดการก่อนดีกว่า โอเคโบบาก่อนนะครับ มากันสองกองเองเหรอ ช่างกล้าจริงเลยว่ะ สวีเดน ปึ๊บโอเค อ่า อื้อหือ save นานซะด้วย ไปทหาร เติมไป แล้วก็เดี๋ยวเราจะสร้างทหารเพิ่มครับสองกอง อุ๊ย ได้แค่กองเดียวเองเหรอเงินหมด <laughs> โอเค ประมาณนี้ เหลืออะไรปะเนี่ย อันนี้ไม่มีอะไร แล้วก็ เรามีนักวิชาการอยู่เดี๋ยวเรามูฟมา ปึ๊บ ไป
Was kann ich noch tun?
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเคลื่อนพลแล้วครับ มาอยู่ในป่าดีกว่า รอเข้า เอ้ย เราไม่สามารถที่จะตั้งอะไรที่ประเทศคนอื่นได้เหรอวะ โอเค สตาร์ทรอก่อน แล้วก็เดี๋ยว รอกำลังเสริมอีกนะครับ เดี๋ยวจะ move กันมา โอเค
Bin so gespannt.
อันนี้สืบได้ไหมแบบว่า
Hi.
เขาเรียกอะไรนะ แอบหูยสองกองอยู่ในป่านะครับ น่าจะไหวอยู่ คิดว่านะ โอเค เงินหมด เหลืออะไรที่ต้องเดินหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าจะมีอะไร อันนั้นเรากำลังบุกเมืองนี้ โอเค ทุกคนครับ ไป เริ่มเลยนะครับ เทิร์นที่สิบสาม ไปสิลูก กดไม่ไปแล้ว ว้าว อยู่ดีก็ออสเตรเลียประกาศสงครามกับเรานะครับ เฮ้ย มาว่ะ เอาดี ยกมาจากเมืองหลวงเลยครับ auto เดี๋ยวเนาะ น้อยเกิน แตก อ้าว ไหลเข้าโปแลนด์เฉย อะไร อุ๊ย อ๋อ มาเสริมแล้ว งงไปหมดแล้วตอนนี้ เราค่อยๆบุกเข้าไปดีกว่าครับทุกคน ไม่งั้นแพ้แน่เลย ต้องใจเย็นๆนะ เหมือนคราวที่แล้วเราก็บุ่มบามหลายประเทศอยู่นะครับ พอตอนจบก็คือร่วง โอ้โห สุดท้ายมันมาว่ะ ตุ้มตุ้มตุ้ม ใครจะไปสู้ได้ล่ะครับ ปากอ่าวเรียบร้อย กองเรือผม เอามันไม่ลงว่ะ จริง แต่มันเหลือไม่กี่ลำแล้วนะเมื่อกี้เนี้ย ไม่ไม่ไม่ เราทุ่มกำลังกับทหารราบดีกว่า ทุ่มเงินจากกับตรงนั้นดีกว่าครับทุกคน แน่นอนเราอาจจะสู้กับกองทัพเรือไม่ได้ เดี๋ยวเราค่อยไปอัปเกรดทีหลัง อืม ปล่อยปล่อยมันไปก่อน ว้าว เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิหรือยัง เรียบร้อยครับ หิมะละลาย โอเค เป็นหน้า เป็นฤดูกาลที่ดีในการทำสงคราม เฮ้ย เราสามารถอัปเกรดอะไรเพิ่มดูกัน ปึ๊บ อันนี้ครบแล้ว กองทัพเรือ เอ้า ไม่ได้อัพเหรอ โอ้โห เยอะอยู่นะ โอเค เราข้ามก่อนเมื่อกี้เราว่าเรากดอัพแล้วนะ มันยังไม่ต้องอัพครับ แล้วก็เกี่ยวกับทหารราบหมดเลย หลักๆ อันนี้สุดแล้ว อันนี้ก็สุดเหมือนกันครับ ด้านเศรษฐกิจ อันนี้วัว เลี้ยงวัว โอเค ปิโตรเลียม หุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยดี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  เอ้า อัพ อัพได้อยู่ โอเค เก้า turn น่ะ โอเค ได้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  เราได้พัฒนาเมืองสต็อกโฮล์มเลยครับ ตอนนี้เงินเหลือ หกพัน ไป let's go ทหารที่เหลือ มีปืนใหญ่แล้วก็เป็นกองทัพเสริมแล้วกัน เข้านี่เลย ปึ้ง อ่า เป็นทัพเสริมแล้วก็บวกแบบ auto สองกอง ได้อยู่ อุ้ย เยอะด้วยนะ auto อ่ะ เรียบร้อยสิครับ ชัยชนะของพวกเรา
Euer Majestät?
แล้วก็เดี๋ยวให้พวกนี้เนี่ยมานี่เลย ทำไมมันเข้าเมืองไม่ได้วะทุกคน ปกติมันน่าจะเข้าได้อยู่นะ อันนี้เข้าได้ปะ นี่เข้าได้
Augenblicklich.
วิจัยได้ไหม วิจัยไม่ได้ครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน อืม โอเค เราซ่อม ซ่อมแซมก่อน แล้วก็เราสร้างอะไรไม่ได้เลยครับ คาดหวังคือเบอร์ลิน ตอนนี้ ทหารราบแบบหลักๆเลยครับ โอเค สี่กองแล้วก็นักวิชาการเรา แอบเข้าเมืองไม่ได้ด้วยแฮะ ผ้าใหม่ก็ไม่ได้ มานี่มา นักวิชาการ
Noch etwas? Meine Mission? Mit eurer Erlaubnis.
เอ้ย แล้วเมื่อ กี้เราเอาเขา เราเอาใครเข้าไป นักวิชาการเหมือนกันปะ ใช่อยู่ อันนี้สุด เอา อันนี้เหรอ อ่า เดี๋ยวนะ เรากลับมาก่อน กลับมา อันนี้ ครึ่งหนึ่ง อ่ะ เอาออกหมด ออกให้หมดเลย แล้วก็อันนี้เอาให้สุดก่อนครับ จะได้เสร็จทีละอย่าง โอเค สามสิบแต้มนี่มันใช้ยากจริงๆเลยเว้ย ยึดได้แหละ ผมดูแผนที่ก่อน เรากำลังเจาะอยู่ เอ้า โปแลนด์อยู่ดีก็ยกเลิกพันธมิตรเราครับ งงเลย ไม่เป็นไร รู้สึกอะไรกับเราปะเนี่ย ดูก่อน กลางๆเริ่มรู้สึกแย่ <laughs> อะไรก่อน ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย นะ โปแลนด์ เราจับมือใครบ้างมาดูกันนะ เอ่อ สามประเทศเหมือนเดิมครับ เดนมาร์ก ม้า แล้วก็รัสเซีย อืม โอเค เริ่มบุกทะลวงเข้าไป อันนี้เติมทหารอยู่ แล้วก็ไม่ เราไม่มีกองเรือเหลือแล้วครับ มาเข้าเมือง
Euer Majestät. Linke Seite, Marsch!
แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ไม่เติมทหารหรอกแต่เราจะอัปเกรด ปุ๊บ สองพันห้าร้อย เงินหมด อ่ะ ห้าร้อย ค่อยๆอัพนะครับ เงินเหลือน้อยนะครับ แล้วก็สร้างกองเรือกองหนึ่งครับ เฮ้ย กองเรือสวีเดน อ๋ออยู่นี่ โอ้โห สอง สี่ หก สอง สี่ หก แปด เก้าดาวครับ อายุเท่าไหร่เนี่ย สี่สิบสามด้วย <laughs> อีกนาน โอ้โห นานจริง เฮ้ย
Bereit machen und Befehl erwarten!
ไอ้บ้าเอ้ย ไปทำอะไรตรงนู้นนะ
Yes, Sir.
ได้ไหม
Ha! Leichte Beute!
ไปไกลเกินไอ้บ้า
Der Sieg ist unser!
เอาก่อนโอ้โห ยังจะรอดอีกเหรอเนี่ย ไปไกลแล้วสวีเดน
Das geht nicht, Sir.
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอในอ่า
Sir!
รอไม่ได้ครับ เต็มแล้ว
Marsch! My Lord!
โอเค เรารออยู่ในป้อมก่อน
Für Krone und Vaterland!
รอกำลังเสริมพวกเราครับ ผมไม่แน่ใจว่าในนี้มันบำรุงทหารได้ป่าวะ pick up คอ มีปืนใหญ่ โอเค เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ดีครับ ก่อนที่จะเข้ามา ปึ๊บ เหลือพันเดียว ผมกลัวอังกฤษบุกเมืองนี้ว่ะ เดี๋ยวเราเป็นสต็อกโฮล์มหลักๆแล้วกัน แล้วก็สร้างกองเรือสักหนึ่งกองไป ในการเดิน เดินเรือนะครับ ตรงนี้ เนี่ยเราก็เยอะอยู่นะ แต่ทำไมเราสร้างเจนออกมามันไม่ค่อยโหดเลยวะ อันนี้ กี่ลำอะ ยี่สิบ ห้าร้อย ก็เนี่ยเราก็สร้างเจ็ดร้อยอยู่ หนึ่งกอง แต่ก็ได้แค่ยี่สิบหกลำ ยี่สิบห้าลำเอง อืม แล้วทำไมโปแลนด์ถึงไม่ร่วม มันเป็นอะไรอ่ะ โอ้ ค่าใช้จ่าย เก้าพันเจ็ดร้อย ต่อ turn โอ้โห อย่างเยอะ รัสเซียก็รู้สึกกลางๆกับเราครับตอนนี้ รู้สึกดีจัด อืม เราทำการการค้ากับใครเพิ่มดีไหมวะ คนที่เรายังไม่ได้ทำ อันนี้ทำแล้ว ก็ไม่มีแล้วครับ ที่เหลือไม่มีท่าเรือ นี่ไง ออสเตรียมันมีท่าเรืออยู่ เค ไม่มีแล้วทุกคน ไปครับ turn ที่สิบสี่ เมืองต่อไปเขาต้องยึดคืนเมืองนี้นะ จริงๆแล้วอะ อืม เราให้ประเทศอยู่แต่ใต้อานัตเราได้ป่าวะ หรือ จับมือเป็นพันธมิตรเหรอวะ อืม <laughs> รักกัน กีฟเทคโนโลยี บอ เสียเปรียบอย่างเงี้ย แม่จะขอเทคโนโลยีเราครับสองอย่างเลยครับเพื่อเพื่อเพื่อเป็นธมิตรห้า turn จะบ้าเหรอพ่อหนุ่ม อะไรทำให้เจ้าตัดสินใจอย่างนั้นนะฮะ เฮ้ยมันมีกองเรือนี่หว่าไม่ใช่ว่ามันเคลื่อนพลหรือว่าสวีเดน ก็เป็นไปได้นะทุกคน พอนางเคลื่อนพลปุ๊บใช่ปะลงเรือแล้วก็บุกเมืองที่เราเพิ่งยึดที่ฟินแลนด์มาอะไรเงี้ย เออกูคุยกับใครเนี่ย หน้าหนาวอีกแล้วเหรอ เราเพิ่ง <laughs> เราเพิ่งออกจากหน้าหนาวมาไม่ใช่เหรอทำไมมันดูหมอกๆอือหือ ฤดูกาลเปลี่ยนผัน ใจคนก็เปลี่ยนไป เฮ้ยไม่เหลือทหารแล้วเหลือแค่นิดเดียวเอง ผมว่าไหวอยู่ออโต้อะ เรามีทหารค่อนข้างเยอะ ไปเลยครับ
Auf die Schlacht
ว้าว
Wie Ratten im Käfig.
หุย ล้อมก่อนดีกว่าวะแปลกๆรอกำลังเสริมอีกสามกองมา
Wird belagert.
เดี๋ยวให้
Sir, eure Befehle?
โอ้โห แคนเซิล ไอ้บ้าเอ่ยอะไรก่อน
Sofort!
หน้าหนาวด้วยไอ้บ้าไปอยู่ในในป่า รู้ไหมว่าหน้าหนาวของรัสเซียมันโหดหินแค่ไหน เฮ้ย เอาโจร เติมคนก่อนวะ สอง turn อื้อหือ บังอาจจริงๆเลยเว้ยไอ้พวกโจร คราวนี้เราก็หมดแล้วครับ ทหารหมด เฮ้ย ได้บ่วะถึงอยู่ เอาทหารลงเรือได้อยู่ อุ้ยมันก็เสี่ยงที่จะโดนไอ้นี่จัดการอีกไปแล้วกลับไม่ได้ แต่เราต้องเติมก่อนนะตอนนี้ เอาเป็นทหารราบก่อนดีกว่า ไอ้พวกนี้จำเป็นมากครับ เดี๋ยวมาไว้กับเราก่อน ไปลงเรือปึ๊บ
Das kann ich nicht tun.
ลงเรือ กดอึ๊บ
Entschuldigt, Sir.
แล้วก็ไม่ยอมลงเรือ
Geht nicht, General.
ไอ้บ้าเอ่ย ไหน อ่ะลงเรืออ่ะออกจากเมืองก่อนปึ๊บอ่าแล้วก็
Weitere Befehle? Ja, Sir. Wir stehen
เออ
Sir.
แล้วก็ปึ๊บ ลงเรือ อ่าแล้วก็กลับท่าเรือ มาเร็วมาเร็วมาเร็วเดี๋ยวโดนสวีเดน จัดนะ มาเร็วถอยมา ปึ๊บเอ้ยแผนการเอ้า ไฟไหม้ตรงนี้เกิดกบฏขึ้นเหรอ หรือเกิดการประท้วงไม่รู้เดี๋ยวเราเติมคนก่อน โอเค อืมเงินก็หมด ตอนนี้หมดแทบทุกอย่าง รวมคนที่ เมืองเดียวก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยว part นี้นะครับ ขอจบไปเพียงนี้ก่อนนะ ถ้าทุกคนดูคลิปนี้ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับ ตอนนี้เราได้ขยายอิทธิพลหรือว่าอาณาจักรเราเนี่ย กินในแถบของออสเตรียแล้ว แล้วก็เดี๋ยวด้านบนเนี่ยผมว่า part หน้าได้โบบะแน่นอนนะครับ ที่เมืองเมืองนี้ อ่าดูแผนที่โลกก่อนดีกว่า แผนที่โลกตอนนี้เนี่ยเรากินบนทวีปยุโรปเนี่ยทางตอนเหนือค่อนข้างเยอะนะครับ แน่นอนถ้าเราจัดสวีอ่าสวีเดนได้เนี่ยสองเมืองทางที่ติดกับทะเลเนี่ย เราก็แทบจะครอบคลุมทะเลตรงนี้หมดแล้วนะ แล้วถ้าบุกขึ้นมอสโกอีก โอ้โหไม่อยากจะเชื่อก็ต้องเชื่อทุกคนน่าจะมันน่าดูนะฮะ โอเคทุกคนเจอกัน part หน้าครับถ้าหากว่าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เข้ามาได้เลย บ๊ายบายครับทุกคน